ตอนที่ สิบสาม วายุและแอนนามาค้นที่ห้องนอนของชวิน ระหว่างนั้นชวินก็มาตามวายุ วายุกับแอนนาจึงเข้าไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า เมื่อชวินหาวายุไม่เจอเขาจึงหยิบปืนแล้วกลับมาที่งานคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง วายุและแอนนาหาไม่เจอเลยมาที่งานคอนเสิร์ต ป้องจึงตามแอนนาไปร้องเพลง แต่ไอดินกับเจเทืองก็เอาไอมาส่งคืนที่วงของชวิน ชวินและพระแพงยืนยันว่าไม่รู้จักอาย พิมพ์ดาวโทรมาหาชวินเรื่องของอาย แต่ชวินยืนยันว่าเขาไม่ได้ส่งสายสืบเข้าไป ชวินจึงให้พาอายเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาจะสอบปากคำอายเอง มิกกี้และบิวจิจึงพาอายเข้ามา เมื่อหลับตาคน มิกกี้ก็ด่าว่าอายที่ทำแผนแตก พาแพงเข้ามาก็ตบหน้าอายและไล่ออก พาแพงกำลังจะจ่ายเงินให้อาย วายุก็เข้ามาสอบถามว่าสอบได้ความยังไงบ้าง พาแพงจึงบอกว่ากำลังจะพาส่งตำรวจ วายุจึงท้าโทษว่าใครทำร้ายพิมพ์ดาว เขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด